ผ่านไป1 ปีพี่ก็ยังตัวเล็กปุ๊กปิ๊กเหมือนเดิม
พี่จะเป็นคนดูแลวายุ
นี่ป่าเหรอ
ใช่
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะซึ่งวันนี้เราจะมา reaction
Teaser Gen Y The Series วัยรุ่นวุ่นวายรัก2นั่นเองค่ะ
ใช่ ถูกแล้ว
เรามาดูกันว่า teaser ภาค2จะเป็นไงบ้างซึ่ง ซีซั่นแรกเราได้ดูไปแล้วแต่ไม่ได้ react นะแต่เหมือนได้ดูไปแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวถ้ามีเวลาอาจจะทำซีซั่น2นะจ๊ะถ้ามีเวลาเดี๋ยวดูอีกทีโอเคค่ะก็มาดูกันว่าซีซั่น2จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใน teaser นี้
โอเคไปดูกันค่ะ มึงกูชอบคู่นี้มากคู่เนี้ย ไม่ใช่ คนนั้นน่ะ
ผ่านไป1 ปีพี่ก็ยังตัวเล็กปุ๊กปิ๊กเหมือนเดิมเลยเนาะ
ปุ๊กปิ๊ก
ปุ๊กปิ๊กพอง
ปุ๊กปิ๊ก
รู้สึกว่ามื้อนี้เนี่ยจะติดหวานไปหน่อยนะครับเพื่อน
โอ้ยชอบพี่ธนู
พี่อยากมาหาวายุทุกวันเลยรู้ป่ะ
อยากมาดื่มกาแฟแล้วสิ
ไม่ใช่เพราะกาแฟนะ แต่พี่ว่าคนชงน่ารักดีก็เลยอยากมา
ภาคหนึ่งขนาดนี้
อะไรของมึงเนี่ยกี่ขวบแล้วฮะ
2 ขวบครับ
2 ขวบ2 ขวบ เอาปีกไก่ทอดที่หนึ่งครับ ทอดแต่ห้ามทิ้งนะ
มึงคนเนี้ยโคตรแบบ
ต้มแซ่บที่หนึ่งครับ
ได้ค่ะ
แซ่บสู้ปอกได้หรือเปล่า
ปอกคะประตู2ป่ะ
อะไรกันครับเนี่ยโอ้โห ปวดหัว
โอ้โหคู่นี้แม่ง
ขอให้นี่เป็นจูบแรก และจูบสุดท้าย จากคนที่เคยรักไหนเลย
อีเรื่องนั้นแน่เลยอะ อีคะแนนเจียดสีอะไรนั่นอะ
อะไรวะ อะไร
อีคะแนนไง
มึงรู้ตัวไหมเนี่ย ว่าทุกครั้งที่กูพูดถึงพี่ธนูเนี่ย มีอาการแบบนี้ตลอดเลยนะ
คืออะไร
จำไว้นะแสนดี ว่าเราไม่มีวันแย่งความรักของใครคนที่พี่ธนูรักคือพี่วายุ
ใช่ต่อยมันเลย อีแสนดีอะสนุกไปตลอด
อะไร
ไม่ใช่พรหมลิขิต
สำหรับผม พี่ปาคือรักแรกที่ผ่านไปแล้ว
เกลียดอีปามากเลย
แต่สำหรับพี่ธนู พี่ธนูคือรักแท้ที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไป
มันเป็นความตั้งใจของพี่เอง ที่จะเป็นคนดูแลวายุ
นี่ป่าเหรอ
ใช่
กูกลัวว่าถ้ากูไปแล้ว อะไรมันเปลี่ยนไปตอนกูกลับมา กูกลับมาจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
ก็เก็บเกี่ยวมากที่สุดเว้ย จนกว่าจะวันสุดท้ายที่มันจะจากไปทำฝึกงาน
เธอจะทำอะไร เธอจะเป็นอย่างไร ทำไมฉันต้องยอม
อีแสนดีอ่ะโคตรสันเลว
อะไรวะ มึงไปอ่านนิยายมาหรือยังไง
ไม่ใช่ภาคหนึ่งไง
เธอ แค่ตอนหลับตายังมีเธอชัดในใจ
เกลียดการแย่งกันคู่นั้นนะ
ฉันไม่รู้ว่าทำไมแล้วจะห้ามมันยังไง
ต้องมีคนไปเรียนต่อ
ก็เลยช่างมัน ก็มันรักโดยไม่มี
สู้ๆค่ะพี่ธนู
อุ้ยน่ารัก
เหตุ
กูดู Gen Y แล้วกูแบบกูพี่ธนู
สงสัยคืนนี้พี่คงต้อง หลบฝนจนถึงเช้าแน่เลยครับ
อุ้ย
อันนี้ คู่ใครอ๋อคู่พี่ธนู พี่ธนูภาคแรกดูเบานะหมายถึงแบบไม่ได้มา
ไม่นิ่ง
ทรงเนี้ยแต่พอมา ซีซั่น2ก็คือแบบ
ไอ
ว้าวอย่างเงี้ย ชอบ
เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เรานะคะได้ดู
เอาละค่ะทุกคน
teaser นะคะวัยรุ่นวุ่นวายรักซีซั่น 2
วัยรุ่นวุ่นวายรักซีซั่น 2
โอเคอ่านถามพี่จีก่อนว่าได้อะไรจากการดูอันนี้บ้าง
ได้นักความน่าด่าของแสนดีที่แบบว่ากูก็เข้าคือเราไม่รู้ว่าแสนดีอ่ะเขาจะรักกับคนที่ชื่อไผ่หรือว่าทำใดๆก็ตามแต่การที่ทำให้แบบว่าเรื่องเล้าฉานคืองานของมึงอ่ะคือสิ่งที่ไม่ดีที่สุดเท่าที่กูดูซีซั่น1มาเพราะมันทำให้ผิดใจทั้งหมด2คู่ก็คือคู่ของป๊อปกับคู่ของตองแล้วก็คู่ของพี่ธนูแล้วก็คู่ของ
หรือว่าชอบอะไรเออ อืม อืม
วายุอะไรเงี้ยมันทำให้แบบ คือมันไม่ใช่หน้าที่ของมึงอะคือถ้าไผ่เป็นคนขอร้องให้มึงมาช่วยหรือว่าใดๆอะค่อยเป็นอีกเรื่องนึงที่มึงจะมาเสือกในคู่คู่นี้แต่แบบเหมือนคนที่เป็นเจ้าของคดีก็ไม่ได้มาขอร้องให้มึงช่วยเลยนี่พูดเล่าย้อนไปถึงซีซั่นแรกก่อนนะอะไรเงี้ยไม่ต้องเสือกเรื่องบางเรื่องถ้าเจ้าของเรื่องหรือเจ้าของในวงเวียนแบบวงเวียนชีวิตหรือวงเวียนปัญหานั้นอะเขาไม่ได้ขอหรือไม่ได้เดือดร้อนไม่ต้องช่วยนะคะนักแกนต่างๆถึงเขาจะเสียใจมากแค่ไหนเราควรเคารพการตัดสินใจของคนคนนั้น
อืม อืม เขาไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้ขอ
ส่วนในซีซั่น2คู่ของกิจกับมาร์คน่าจะมีความเรื่องระยะทางอะไรอย่างนี้เนาะ
อือฮึ
น่าจะแบบหมอกิจน่าจะไปฝึกงานหรืออาจจะไปเรียนต่อหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่ฉันคิดว่ามาร์คน่าจะรอได้แล้วก็แบบเขาก็ดูรักกันอะไรเงี้ย เราก็จะเห็นฉากรักของเขามากขึ้นในซีซั่น2เนาะ แล้วก็ฉากจากลาเรื่องฝึกงานเนี่ยแหละโอเคก็ดี
ใช่
แต่ที่เซอร์ไพรส์ก็คือเรื่องที่ของพี่ธนูกับวายุที่แบบว่าพัฒนาที่แบบไปถึงขั้นนั้นอะไรเงี้ย
เออเออ
เพราะว่าของซีซั่นแรกจะมีการหวานๆแล้วก็มีการจีบที่แบบ
ซีซั่นแรก
double ในการให้ดอกไม้ให้อะไรเงี้ย จะแบบจีบในการแบบคนข้างรักอะไรเงี้ย แต่ซีซั่นนี้เราก็จะเห็นถึงเรื่องบนเตียงนะคะอะไรเงี้ย โอเค ส่วนเจนเรามีอะไรประทับใจและมีอะไรว้าวจากซีซั่นแรกมาซีซั่นนี้
คือจริงๆอ่ะคือยอมรับก่อนว่าดูซีซั่นแรกแต่ว่าเราอ่ะไม่ค่อยตั้งใจดูเท่าไหร่ด้วยความที่เราอ่ะดูมาร์กิตไงพอเจอคู่อื่นเราก็เลยกดข้ามอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าอาจจะไม่ได้แบบอินเท่ากับเจอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็แบบเรื่องราวบางเรื่องที่มันแบบว่ากดข้ามๆไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เราจะอินกับคู่มาร์กิตเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในซีซั่นเนี้ยก็คือว้าวเหมือนกันว้าวเหมือนที่พี่จีว้าวเลยก็คือว้าวคู่ของพี่ธนูกับวายุอะไรประมาณเนี้ยว่าเหมือนแบบเขาก็พัฒนาขึ้นไปในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยจากซีซั่นแรกที่เขาเหมือนแบบก็แค่จีบๆกันอะไรเงี้ยแล้วก็ว้าวตรงที่ว่าพี่ป่าก็คือแบบปรากฏหน้ามาแล้วว่า
กลับมาแล้ว เออ
คนนี้คือพี่ป่านะคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบคำพูดนึงของวายุที่พูดก็คือเหมือนวายุบอกว่าพี่ป่าคือรักครั้งแรกแต่ว่าพี่ธนูอ่ะคือรักแท้แล้วก็รักตลอดไปเฮ้ยมันก็เลยรู้สึกแบบทัดใจฉันแล้วฉันก็เลยแบบซีซั่น2เนี่ยมันน่าติดตามคู่
อะไรอะ เดินไป ชอบ แต่ขอด่าป่าถ้ามึงคิดจะไปมึงบอกอะไรเขานิดนึงไม่ใช่อยู่ดีมึงจะกลับมามึงกลับมาโดยที่เขาแบบ
ธนูกับพี่วายุอยู่
กูจะไปกับคนใหม่แล้วอะไรเงี้ย
เออ ใช่
คนเราไม่ได้รอตลอดนะคะอะไรเงี้ยอ่ะแย้มนิดนึงอ่ะไป
ใช่ฉันก็เลยรู้สึกชอบคำพูดนั้นอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เลยเหมือนแบบเออว่ะคู่นี้มันแบบมันก็ต้องมีอะไรเราก็เลยแบบเออต้องลองติดตามดูว่าในซีซั่น2เนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปในเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยพี่ธนูกับวายุจะได้แบบคบกันอย่างราบรื่นไหมอีแสนดีจะทำอะไรอีกหรือเปล่าอย่างที่พี่จีพูดอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องลองติดตามกันแล้วก็คู่ของตองกับป๊อกอะไรอย่างเงี้ยว่าเหมือนแบบเขาบอกว่าจูบนี้จะเป็นจูบสุดท้ายคืออะไรทำไมต้องเป็นจูบสุดท้ายเขาจะจากลากันเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปลองติดตามกันดู
ต่อไป ไอ้มา หรือว่าพอเขารู้ความจริงเรื่องอีคะแนนนั้นอะ
ก็ต้องลองไปติดตามดูอีกทีนึงว่ามันจะเป็นยังไงค่ะทุกคนใช่ก็สำหรับวันนี้เนาะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ซีซั่นแรกต้องไปติดตามดูใช่
Subscribe นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว The Moment Chill ด้วยนะคะ
แล้วก็มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างนะคะสามารถมาพูดคุยกับซีซั่น2ได้สำหรับคือสิ่งที่เราลงไปใน teaser อ่ะมันน่าจะแบบไปซีซั่นมันไป EP 1 กับ EP 2 แล้วเพราะฉะนั้นก็มีอะไรพูดคุยแต่ไม่ต้อง spoil นะสำหรับ teaser เรื่องนี้ซีซั่น2นะคะก็สามารถพูดคุยกับ teaser ได้เราจะแปะลิงก์ไว้ด้านบนด้านล่างแล้วก็ท้ายคลิปนะคะสามารถไป Subscribe กับ Official ของเขาได้ค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราไปกันก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย